ลูกค้าถามมาบอกว่าคุณพินใช้พุทธคุณอะไรที่แรงที่สุดในเรื่องของการเงิน พินก็เลยขออนุญาตแนะนำนะคะ ถ้าวันนี้อยากให้การเงินของเราดีขึ้น แล้วไม่รู้จะเลือกใช้พุทธคุณอะไรดีนะคะ พินแนะนำเป็นพุทธคุณที่เน้นในเรื่องของณเมตตาค่ะ อย่างยันพลังตัวเลขนะคะ ถ้าเสริมในเรื่องของณเมตตา พินแนะนำเป็นยันพลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า นะคะ หรือไม่งั้นก็ถ้าเป็นยันคาถานะคะ ให้หายันคาถาที่มีพุทธคุณเสริมในเรื่องของณเมตตาอย่างยันเศรษฐีนี้นะคะ จะมีพุทธคุณเสริมในเรื่องของการเงิน โชคลาภและณเมตตา ณเมตตาเหมือนใบเบิกทางของทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ วันนี้เราจะค้าขาย จะทำการงานใดๆอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือไม่งั้นก็อยู่กับแฟนณเมตตาต้องเด่นค่ะ เขารักเขาหลงเขาเกื้อเขาหนุนเขาค้ำเขาคูณ เพราะณเมตตาเป็นที่มาของเงินนะคะ แต่บางคนอาจจะชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ พุทธคุณณเมตตาก็เป็นสิ่งหนึ่งค่ะ ที่เสริมในเรื่องของโชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณเรา ถ้าเรามีพุทธคุณในเรื่องของณเมตตา จะทำให้เรามีโอกาสช่องทางในเรื่องของการเสี่ยงโชคได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ